โย่หวัดดีครับผมกลับมาใน Animal Rancher กันอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ก็มาเขาเรียกว่ามาต่อ progress กันสักนิดสักหน่อยละกันตอนนี้เราเล่นมาจนขึ้นเวล 34 แล้ว แล้วก็ตอนนี้มีเงิน pocket อยู่ในกระเป๋า 2 ล้านแล้วเว้ย นี่แหละ และในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำตัวภารกิจของ Brainrot กัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีภารกิจของ Brainrot มาอยู่นะตรงนี้นะครับผมนะอ่ะซึ่งเผื่อใครหลายๆคนอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยพี่มันเอก 75%แล้วใช่ครับผมไปทำมาก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าระบบมันอะไรยังไง ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำเลยคือใครหลาย ๆ คนที่เข้ามาเล่นอาจจะงงว่าเอ้าแล้วมันต้องทำยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนให้ดูกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยไอกิจกรรมเนี่ยทำยังไง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยณตอนแรกผมก็งงเว้ยแต่ว่าพอผมลองมาเล่นแล้วเอ้ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่าคำตอบก็คือเรานั้นจะต้องเอาผลไม้ที่เราปลูกนะครับผมพวกเนี้ยที่ติดสถานะ radioactive ครับนี่นี่เห็นป่ะใช้เห็นหน้าจอไหมเนี่ย radioactive อันนี้ใช้ได้ครับเก็บมาใช้ได้เลย พวกนี้แหละครับมันจะเป็นตัวที่เราจะสามารถเอามาใช้กับไอตัวเครื่องปั่นตรงนั้นได้นะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปสอนกันเลย ซึ่งวิธีการทำเนี่ยโอ้โหเฮ้ย radioactive มันเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ยซึ่งวิธีการทำเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับผมนะวิธีการทำก็คือให้เราเนี่ยไปที่เครื่องปั่นนะครับผมนะอ่ะมาเครื่องปั่นตรงนี้ จากนั้นเนี่ยให้เราเอาผลไม้ที่ติดสถานะ radioactive ทั้งหลายที่เราเก็บเมื่อกี้เนี่ยครับเอามาใช้กับเครื่องปั่นตัวนี้นั่นเอง นี่อย่างนี้โอเคพอใส่ให้ครบ 6 อันนะครับผมเราก็ทำการปั่นเลยครับ มันก็ได้ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีครึ่งนะครับผมในการที่เราจะทำการปั่นตัวน้ำสมูทตี้มา แล้วพอครบ 7 นาทีนะครับมันก็จะทำการได้น้ำสมูทตี้มาเดี๋ยวเราตัดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเรารอตอนที่สมูทตี้ของเราเสร็จแล้วกันนะครับนี่ไงแชทผมเดินมาผมมาเจอนี่ว่ะ
Bombardiro crocodilo.
เยสบอมบาดิโรคอกโคดิโลครับอ่ะเพื่อใครหลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันถึงมีพวกแบบตัว Brainrot เข้ามาตอนนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปอะเนาะว่ามันได้มีเรื่องของอีเวนต์เข้ามา ซึ่งโอกาสการได้ของแต่ละตัวเนี่ยมันได้มีประมาณนี้นะครับผมโดยที่คุณเนี่ยมีโอกาสได้ทุงทุงเนี่ย 39.5% แล้วก็ได้ไอตัวไอห่านเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ 30% แล้วก็ 25% เป็นไอตัวสับปะรดแล้วก็ไอบอมบาดิโลเนี่ย 5% แล้วก็มีตัว secret ครับนี่ตัว secret 0.5% ว่ะซึ่งณตอนนี้เนี่ยอ่ะผมเองผมก็อยากรู้ว่าดวงผมมันจะดีแค่ไหน ผมก็จัดมาเลยละกัน10 แพ็คขออนุญาตเลย มาวะ10 แพ็ค premium Brainrot เริ่มเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยวค่อยๆไปทีละฟองนี่มาขออนุญาตเตรียมเลย Brainrot 10 ฟอง ผมว่ามันต้องมีโอกาสได้ของดีๆมากเลยนะ secret ต้องออกแหละอ่ะ secret ต้องมีออกมาบ้างแหละครับผมว่านะ ถ้ามันจะไม่ออกมันก็ยังไงอยู่หรือเปล่านะ จริงไหมแชท นี่เดี๋ยวผมพามาดูไอ้นี่ก่อนผมพามาดูไอ้เครื่องปั่นเมื่อกี้นี้นี่ผมปั่นมา1 นาทีแล้ว ซึ่งเวลาเราปั่นนะครับผมมันก็จะมีโอกาสได้พวกแบบสมูทตี้ต่างสีกันซึ่งพอต่างสีเนี่ยมันก็จะมี โอกาสในการที่จะให้อาหารทุงๆเยอะน้อยตามลำดับนะครับผมนะซึ่งผมมาบางทีผมได้สีน้ำตาลบ้างผมได้สีฟ้าบ้างบางทีก็ได้ 5% บางทีก็ได้ 10% อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนอีกแหละครับแล้วเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหผมเพิ่งไปดูในสวนนะผมเพิ่งเห็นว่าสวนตัวเองแม่ง radioactive เต็มสวนไปหมดเลยครับแชท <laughs> ผมบอกเลยว่าไม่แน่นะเราอาจจะมีโอกาสได้ไข่จาก Brainrot ไอตัวนี้อีกฟองหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราว่ากันว่าเราจะได้อะไรเฮ้ยแต่ว่าผมว่าน่าจะเกิน30วิแล้วผมขอลองไปเปิดสักฟองขอเปิดสักฟองนี่ทุงได้ทุงทุงตัวเล็กโอ้ my god เขาบอกว่าโอกาสทุงทุงนะครับผมนะทุกๆ400วินาทีจะมีโอกาส 55.43% ที่จะทำให้ Brainrot ของคุณนั้นส่งสถานะอ๋อส่งสถานะ Brainrot ให้กับสัตว์ของเรา แล้วก็ถือว่าดีก็ถือว่าดีนะผมเปิดขอเปิดสักฟองหนึ่งทุงทุงเอาเหอะไม่เป็นไรค่อยว่ากันแต่ว่าไอเนี้ยน่าจะได้ละสมูทตี้ขออนุญาตเลยโอ้ได้สีน้ำตาลเนี่ยเราก็เอามาให้กับไอตัวทุงทุงเรานะอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ยัดไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ใส่ไปมาทีนี้แหละเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยผมขออนุญาตไล่เปิดเลยมันต้องได้อย่างอื่นนอกจากทุงทุงบ้างแหละมาเย้บอมบูซีนี่อะไรเนี่ยบอมบินี่กูซีนี่ครับนี่เอาว่ะมาดูการความสามารถเขาบอกว่าทุกๆ21นาทีครึ่งนะครับผมจะมีโอกาส 57% ในการที่จะ drop ไข่โอ้ drop ไข่จากร้านค้ามาในฟาร์มของเราโอ้ยสวยดิเฮ้ยถือว่าดีนะ drop ไข่จากร้านค้าก็คือมีโอกาส drop ไข่จากในร้านค้าที่ขายอยู่เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจเฮ้ยถือว่าน่าสนใจนะสำหรับ buff ของตัวไอ้บอมบินี่บอมโบบินี่กูซินี่โอเคต่อฟองที่3ครับ แล้วเราได้มาอย่างละ2แล้วนะเราได้เนี่ยไอ้ 40% เนี่ยตัวหนึ่งละ 30% เนี่ยอีกตัวหนึ่งละต่อไปขอแบบดีๆได้ไหมขอแบบดีๆหน่อยเถอะนะ ทุงทุงอย่าทำให้เราผิดหวังขอร้องนะนี่ทุงทุง3ตัวแล้วนะขอดีๆได้ป่ะโอ้โห ทุงทุงทำไมทุงมันเต็มไปหมดเลยถามจริงโอ้โหเอ้ย โอเคโอเคถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีได้ตัวนี้มาถือว่าดีครับได้ตัวนี้มาถือว่าแจ่มจันแจ่มแมวขอเนี่ยเอาไอ้ตัวนี้เก็บก่อนมาแล้วมาดูความสามารถของอูรังอูตังอะไรเนี่ยอ๋อเพชร limit อ๋อมันมีเพชร limit นะครับแชทเดี๋ยวนะผมเอาทุงทุงขึ้นมาก่อนผมเอาทุงทุงขึ้นไปตัวหนึ่งอ่ะไม่เอาทุงทุงกลับมาทำไมเอาไอ้ตัวนี้มาทึบอูรังอูตังใช่มันคืออูรังกูตีนี่อันนานาซินี่เขาบอกว่าทุกๆ313วินาทีจะมีโอกาส 57% ในการที่จะจับสัตว์ข้างนอกอ๋อ เอ้ยก็โอเคนะก็ดีนะก็ดีนะก็ถือว่าเป็น buff ที่น่าสนใจดีครับแชทเป็น buff ที่น่าสนใจดีเดี๋ยวก่อนอื่นกันได้ผมขอเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ไอ้นี่สักนิดนึง จะได้แบบมีโอกาสได้ดงได้เนื้อบ้าง part ที่แล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมอาจจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะแต่ part เนี่ยผมว่าผมเล่นเป็นแล้วว่ะแล้วผมบอกเลยว่าแม่งเพลินจริงโอ้โหแล้วแม่งได้อุลังอุตังอีกรอบขออีกไหนๆก็ไหนๆละอีกตัวนึงเนี่ยโผล่มาเป็นไอ้บอมบาดิโลคอโคดิโลนะมาจบไปเลย จบไปเลย แม่งก็เครื่องบินเหมือนกันน่ะแต่ โธ่ ทำไมกันดวงเรามันไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอวะแชท <laughs> ดวงเรามันไม่มีขนาดนั้นกันเลยเหรอวะโอ้พูดแล้วมันเศร้าว่ะน้อง <laughs> พูดแล้วมันเศร้าว่ะก็ไม่เป็นไรเอ้ยได้อย่างนั้นก็ยังดีที่มันยังได้ไอ้อุลังอุตังมาก็ถือว่าโอเคก็ถือว่ายังดีนะครับก็เป็นไง Brainrot <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมไปนั่งไล่ทำไอ้อันเนี้ยให้มันครบ 100% ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าอีกฟองหนึ่งอ่ะเราจะได้อะไรไหนๆก็ไหนๆละนะเดี๋ยวแชทผมขอเวลาสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ไอ้นี่เสร็จแล้วเอาละมาละถ้วยสุดท้ายผมมาละนี่ทุงผม 95% ละก็ให้ไปเลยเรียบร้อยครับเราได้มาแล้วครับกับ Brainrot Egg นี่ฟองสุดท้ายมาเดี๋ยวเรามาดูกันฟองสุดท้ายมาอย่างนี้แล้วขอแบบดวงดีๆมาเลยได้ไหมขอแบบเอาบอมบาดิโลคอโคดิโลไปเลยจบๆอ่ะโอ้โห3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง skip กี่ Robux 49 Robux โอเคมาเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ขออนุญาตเลยละกันขออนุญาตเลยมาเปิดเลยมา3 2 1โอ้ยดวงเราเนาะ ก็ประมาณนั้นละกันก็เห็นถึงสภาพผมแล้วว่าเกลือขนาดไหนก็ <laughs> ใครอยากลองมาเล่นก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเข้ามาลองเล่นกันได้เลยถ้าเกิดใครที่ได้แบบบอมโบดิโลคอโคดิโลเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้นะหรือใครแบบได้ของดีๆอะไรมาคอมเมนต์คุยกันได้นะเว้ยขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แวะกันเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนครับผมสวัสดีครับ